สวัสดีครับ พบกับพี่โตอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผม ในคลิปนี้เราจะมาทำการผสมปุ๋ย เคมีคลุกเคล้ากันนะครับผม สูตรในวันนี้ที่พี่โตจะใช้นะครับผม พี่โตจะใช้เป็นปุ๋ยยูเรีย นี่นะครับผม หนึ่งกิโล แล้วก็ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 อีก หนึ่งกิโล แล้วก็พี่โตก็จะใช้ปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ถือว่าเป็นสูตรระเบิดหัวครับผม อีก สองกิโลนะครับผม เราก็จะเอาทั้งสามสูตรนี้มาใส่กระป๋องนี้เพื่อจะคลุกเคล้ารวมกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่โตจะเท ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ลงไปก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำการเทปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า หนึ่งกิโลที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ ต่อไปก็จะเทปุ๋ยยูเรีย อีก หนึ่งกิโล นี่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะทำการคลุกเคล้า ปุ๋ยเคมีทั้งสามสูตรให้มันเป็น เนื้อเดียวกันนะครับผม วิธีการเคล้าแบบนี้จะง่ายกว่าการใส่ พวกกระบะปูนนะครับผม เพราะเวลาที่เราใช้ในกระบะปูนเนี่ยเราจะต้องเท เทปุ๋ยเคมีทั้งสามกระสอบ ใส่ใส่ลงไปในกระบะปูนนะครับผม ซึ่งมันมีปริมาณที่เยอะ ถ้าเราใช้ในปริมาณที่น้อยเนี่ย เราผสมแบบนี้จะง่ายกว่านะครับผม เนี่ยก็คือผสมในกระป๋องเนี้ยจะง่ายกว่า แล้วถ้าเราต้องการปุ๋ยเคมี เพิ่มนะครับผม หรือว่าเราต้องการ ได้ปุ๋ยเคมีเนี่ยให้มันเต็มกระป๋องแบบนี้นะครับผม เราก็ ตักปุ๋ยมาตามอัตราส่วนที่เรา บอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมก็คือปุ๋ยปุ๋ยยูเรีย หนึ่งกิโล ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หนึ่งกิโล แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อีก สองกิโลนะครับผม แล้วก็เอามาคลุกเคล้าอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในไร่มันสำปะหลังของเรานะครับมาเริ่มขั้นตอนการใส่ปุ๋ยกันเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะ
ซึ่งการใส่ปุ๋ยในครั้งนี้นะครับผม พี่โตจะใช้วิธีการหว่านนะครับผม การหว่านเนี่ยเป็นวิธีการใส่ปุ๋ยที่ดีที่สุดในไร่มันสำปะหลังอายุ สามเดือนขึ้นไปนะครับผม เพราะว่ารากของมันสำปะหลังเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่บนโคนต้นมันแบบนี้แล้วนะครับผม คือรากมันสำปะหลังเนี่ย รากที่เป็นรากหาอาหารนะครับผม เขาจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้นี่นะครับผมเนี่ยคือเขาจะมาอยู่ตรงบริเวณนี้หมดแล้วนะครับผม ถ้าเราเอาปุ๋ยเคมี มา วางไว้บนบริเวณนี้นะครับผมมันสำปะหลังของเราเนี่ยจะดูดซับธาตุอาหารได้ไม่เต็มที่นะครับผมเพราะว่ารากหาอาหารส่วนใหญ่จะมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมนี่ครับผมก็คือวิธีการทำของพี่โตนะครับผมพี่โตก็จะจะหว่านนะครับผมการหว่านเนี่ย การหว่านนะครับผมเราสามารถหว่านได้สองวิธีนะครับผมวิธีที่หนึ่งก็คือ หว่านแบบหว่านข้าวนะครับผมก็คือหว่านหว่านทีละหลายๆร่องนะครับผมเราอาจจะหว่านครั้งหนึ่งเนี่ยให้ได้สัก สี่ถึงหกร่องเลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ผู้หว่านว่าผู้หว่านจะมีแรงเหวี่ยงแค่ไหนนะครับผม เนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเรายืน อันนี้สามร่องนะครับผมเนี่ยหนึ่งสองสามสามร่องเราเรายืนร่องนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเราจะเข้าร่องนี้แล้วเราก็หว่านทางนี้หว่านทางนี้ไปสามร่องนะครับผมแล้วก็หว่านไปทางนี้สามร่องนี่แบบนี้ก็ทำได้นะครับผมหรือจะใช้เป็นวิธีที่สองนะครับผมวิธีการหว่านที่สองก็คือหว่านไปตามบริเวณท้องร่องแบบนี้นะครับผมก็คือจะไปทีละร่อง หว่านไปทีละร่องร่องไข่ร่องมันนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหว่านสาดเข้าไปนะครับผมเพื่อเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้ปุ๋ยเคมีทั้งหมดที่เราหว่านมันมาอยู่ตรงบริเวณท้องร่องแบบนี้นี่นะครับผมเนี่ยต้องการให้ปุ๋ยเคมีทั้งหมดอ่ะมันมาอยู่ตรงบริเวณท้องร่องแบบนี้ไม่ไม่มีมาตกค้างอยู่ตรงบริเวณนี้นี่นะครับผมเนี่ยบริเวณสันร่องแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหนนะครับผมซึ่งพี่โตเองเนี่ย พี่โตก็จะทำทั้งสองแบบเลยนะครับผมแบบที่หนึ่งก็คือถ้าต้นมันสำปะหลังที่ที่พี่โตจะหว่านนะครับผมมันมีความสูงไม่มากเนี่ยนะครับผมอย่างอย่างตรงเนี้ยความสูงตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมากนะครับผมจะสังเกตได้ว่าแค่ประมาณ หน้าอกพี่โตได้นะครับผมอย่างต้นนี้ก็ประมาณอกอกแค่อกพี่โตได้นะครับผมพี่โตสามารถที่จะหว่านไป หว่านไปข้างละสามร่องนะครับผมก็คือ พี่โตสามารถหว่านได้ทีละหกร่องนะครับผมแต่ถ้าเป็นมันสำปะหลังที่มีความสูงแบบนี้นะครับผมเนี่ยความสูงแบบนี้คือสูงทุ่มหัวพี่โตเลยนะครับผมเนี่ย เราไม่สามารถใช้วิธีการหว่านไปครั้งละหลายๆร่องได้นะครับผมทีนี้เราก็จะต้องใช้วิธีการหว่านทีละร่องก็คือหว่านไปตามท้องร่องแบบนี้นะครับผมก็คือค่อยๆโรยไปอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับผมก็เลือกใช้เอานะครับผมว่า ว่าจะว่าจะทำแบบไหนนะครับก็เดี๋ยวเล่าย้อนอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้เข้าใจคือแปลงนี้แปลงที่มีต้นมันสำปะหลังสูงท่วมหัวแบบนี้นะครับผมพี่โตจะใส่ปุ๋ยสูตร ระเบิดหัว ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับผมส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรผสมที่เราผสมไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็คือปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสูตรสิบห้าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบด้วยนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็จะมีแปลงนู้นแปลงนู้นที่ที่เมื่อคลิปที่แล้วที่เราไปถ่ายกันที่ว่ามัน มันต้นมันมันสูงมากนะครับผมอันนั้นตรงนู้นนะครับผมเราก็จะใส่ศูนย์ ศูนย์ หกสิบเหมือนกันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะหว่านปุ๋ยใส่แปลงนี้ก่อนให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดปุ๋ยเคมีที่เรา ใช้วิธีการหว่านนะครับผมการหว่านแบบที่หนึ่งก็คือหว่านแบบหว่านแบบเราหว่านปุ๋ยข้าวครับผมนี่นะครับผม จะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณท้องร่องนะครับผมก็จะมีปุ๋ยเคมีที่เราหว่านนะครับผมรวมไปถึงบริเวณโคนมันสำปะหลัง นี่นะครับผมเนี่ยโคนมันสำปะหลังเนี่ยก็จะมีเม็ดปุ๋ยเคมี กระจายตัวอยู่แบบนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดเลยนะครับผมมีเต็มแปลงเลยนะครับผมร่องนู้นก็มี นี่นะครับผม ท้องร่องนี้ก็มีนี่นะครับ ก็จะกระจายกันเป็นแบบเป็นแปลงแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้คือเทคนิคการหว่าน วิธีที่หนึ่งนะครับผม การหว่านทีละหกร่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคที่สองบ้างนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคการหว่านในรูปแบบที่สองนะครับผมก็ถ้ารูปแบบที่สองเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นี่นะครับผมก็คือปุ๋ยเคมีก็จะมาอยู่ตรงบริเวณ ท้องร่องนะครับผมส่วนบริเวณที่เป็นแถวโคนมันสำปะหลังเนี่ยจะสังเกตได้ว่า จะไม่มีเม็ดปุ๋ยเคมีเลยนะครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงตรงบริเวณโคนมันสำปะหลังนี่จะสังเกตว่าไม่มีเม็ดปุ๋ยเคมีเลยนะครับผมเม็ดปุ๋ยเคมีเนี่ย เขาจะมาอยู่ตรงบริเวณท้องร่องนี้หมดเลยนี่นะครับผม อันนี้ก็คือเป็น เทคนิคการหว่านแบบทีละร่องนะครับผม แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่หนึ่งหรือว่าเทคนิคที่สองนะครับผมพี่โตก็มองว่า อ่ามันก็จะเป็นการใส่ปุ๋ยที่ ที่ดีที่สุดทั้งสองแบบเลยนะครับผมพี่โตทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมซึ่งซึ่งในการทำงานจริงๆเดี๋ยวแปลงนี้พี่โตจะต้องเอาปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกสิบมาใส่อย่างเดียวเลยนะครับผมจะจะไม่ใส่ปุ๋ยผสมนะครับผมก็จะทำเป็นแค่ตัวอย่างแค่ร่องนี้ส่วนที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวก็จะใส่เป็นศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับผมก็คือจะระเบิดหัวอย่างเดียวเลยนะครับผม ส่วนปุ๋ยที่เหลือนี่นะครับผมเนี่ยที่เห็นหลายๆสูตรหลายๆสีอย่างนี้แบบนี้นะครับผมเราก็จะไปใส่กันตรงนู้นนะครับผมตรงที่เราคุยไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมว่า แร่ธาตุมันน้อยนะครับผม ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่ยูเรียบวกสิบห้านะครับผม แล้วก็จะมาเพิ่มเล้งหัวศูนย์ศูนย์หกสิบเข้าไปแค่นั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวพี่โตก็ขอตัวไปทำงานต่อให้เสร็จนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ